เมาแล้วขับ ไปไหน
ไปวัด
กุศล ธัมมา กุศล ธัมมา
ไปโรงพยาบาล
สาเหตุมันก็เป็นเพราะคุณเมาแล้วขับนั่นแหละครับ
ไปโรงพัก
ปล่อยออกไป เปิดเดี๋ยวนี้
ไปที่ชอบที่ชอบ